ถ้าคุณอยากจะออกจากความจนเบื่อแล้วกับชีวิตแบบเดือนชนเดือน และอยากจะยกระดับฐานะของตัวเองให้กลายเป็นคนรวยชนิดที่ใช้เงินจนเบื่อ นี่คือ 17 บทเรียนที่คุณควรรู้และทำตามอย่างเคร่งครัดครับ ข้อที่ 1 คุณจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้จนกว่าคุณจะเริ่มลงมือทำแล้วคุณถึงจะเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ของมันครับ เหตุผลหลักที่คนส่วนใหญ่ไม่รวยเนี่ยก็เพราะว่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับพอคิดแบบนี้ก็เลยไม่เริ่มลงมือทำสักทีผมอยากให้คุณลองยอมจ่ายเงินเพื่อไปทานอาหารร้านหรูๆดูสักครั้งครับ แล้วคุณจะเห็นเลยครับว่าในขณะที่คนทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสเพื่อแลกกับเงินเดือน 15,000 เนี่ย บนโลกนี้มันยังมีคนอีกมากมายครับที่ทำงานจนมีเงินในบัญชีระดับ10ล้านร้อยล้านพันล้าน และถ้าคุณกล้าพอเนี่ยผมก็อยากให้คุณลองเดินไปถามพวกเขาดูครับว่าเขารวยได้ยังไง ถ้าคุณเคยดูภาพยนตร์เรื่อง The Wolf of Wall Street เนี่ย จะมีฉากหนึ่งครับที่พระเอกอย่างจอร์แดน เบลฟอร์ดเนี่ยเขาขับรถหรูจากัวไปทานอาหารในร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ และในจังหวะที่เขากำลังทานอาหารอยู่นั้นเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าดอนนี่เนี่ยซึ่งตอนหลังเนี่ยได้มาเป็นหุ้นส่วนของจอร์แดนเบลฟอร์ดที่ตอนนั้นเขายังทำงานเป็นพนักงานร้านเฟอร์นิเจอร์เด็กโดยที่ดอนนี่เนี่ยเขามีรายได้แค่พออยู่พอกินเท่านั้นครับ ดอนนี่เนี่ยได้เดินเข้าไปทักทายจอร์แดนเบลฟอร์ดครับว่าขอโทษนะครับนั่นรถคุณเหรอโอ้โหรถคุณแจ่มมากเลยอ่ะจากนั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยเห็นรถคันนี้บ่อยนะเพราะว่าเราพักอยู่อาคารเดียวกัน หลังจากทักทายกันครับเขาก็ขอถามจอร์แดนเบลฟอร์ดตรงๆครับว่า คุณทำงานอะไรเพื่อน ซึ่งจอร์แดนเบลฟอร์ดก็ตอบกลับไปว่า โบรกเกอร์หุ้น จากนั้นดอนนี่ก็ถามว่า คุณหาเงินได้เยอะเหรอรถคุณสวยมากเลยคือเราอยู่ตึกเดียวกันเราก็ดูไม่ต่างอะไรกัน แต่ทำไมคุณถึงหาเงินได้เยอะกว่ามากเลยว่าแต่คุณหาเงินได้เท่าไหร่เหรอ ซึ่งจอร์แดนเบลฟอร์ดก็ตอบว่าเดือนที่แล้ว 70,000 เหรียญน่ะหรือว่าประมาณ 2,500,000 บาทนะครับ ดอนนี่จึงอุทานออกมาว่าโอ้บ้าไปแล้วเดือนหนึ่งได้ 70,000 เหรียญเลยเหรอเอางี้คุณเอาเงิน 70,000 เหรียญให้ผมดูแล้วผมจะลาออกจากงานมาทำงานให้คุณเลย หลังจากนั้นครับเขาสองคนก็ได้เป็นหุ้นส่วนที่สร้างบริษัทโบรกเกอร์หุ้นจนกลายเป็นมหาเศรษฐีในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามครับถ้าดอนนี่ไม่เดินเข้าไปถามจอร์แดนเบลฟอร์ดในวันนั้น ตอนนี้ชีวิตของเขาก็คงเป็นได้แค่พนักงานร้านเฟอร์นิเจอร์เด็กที่มีเงินใช้แบบเดือนชนเดือนไปจนวันตายแต่ถ้าคุณไม่กล้าเดินเข้าไปถามใครตรงๆแบบนั้นก็ไม่เป็นไรครับเพราะคุณสามารถลองทำวิธีอื่นได้ครับยกตัวอย่างเช่นลองหาอ่านหนังสือชีวประวัติหรือว่าคลิปบน YouTube ของเหล่าคนรวยเหล่านั้นดูก็ได้ครับ แล้วคุณจะค้นพบว่าคนรวยเหล่านี้เนี่ยหลายคนเขาเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยตอนที่เขาเป็นแบบคุณเขาก็ไม่เชื่อหรอกครับว่าตัวเองจะรวยได้จนกระทั่งเขาเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วมองเห็นความเป็นไปได้ และพอคนเราเนี่ยมันรู้ว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ตัวเองจะรวยอะครับ มันก็จะพร้อมทุ่มสุดตัวจนหมดหน้าตักเนี่ยมันเหมือนกับเวลาคนเราเล่นพนันนะครับพอมันเห็นว่าเฮ้ยเราจะเอาได้เราจะเอาคืนได้เราจะรวยได้ก็ทุ่มหมดหน้าตัก แม้จะรู้ว่าการพนันเนี่ยโอกาสที่จะได้เนี่ยมันน้อยมากๆซึ่งผมแค่เปรียบเทียบนะครับไม่ได้หมายว่าให้คุณไปเล่นการพนันนะ ต่อไปข้อ2ครับเกมการเงินเนี่ยมันเป็นเกมที่ไม่มีวันจบครับ หลายคนคิดว่าถ้าฉันมีเงิน10ล้านแล้วฉันต้องมีความสุขมากแน่ๆซึ่งใช่ครับมันทำให้คุณมีความสุขขึ้นมาจริงๆแต่คุณก็ยังคงอยู่ในเกมการเงินต่อไปนะสิ่งสำคัญของการรู้เรื่องนี้ก็คือคุณต้องวางแผนในระยะยาวครับ หลายคนเนี่ยมีเงิน10ล้านตอนอายุ25ครับแต่สุดท้ายก็มาถังแตกตอนอายุ26เพราะว่าใช้เงินเกินตัวซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็เท่ากับว่าคุณแพ้เกมครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่เคยถูกลอตเตอรี่10ล้านแต่สุดท้ายก็กลับมาจนอย่างรวดเร็วเพราะพวกเขาคิดไปเองว่าตัวเองชนะเกมแล้วไม่ได้วางแผนต่อ ดังนั้นเนี่ยคุณจำเอาไว้เลยนะครับว่าตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่ ตราบใดที่คุณยังไม่ตาย เกมการเงินมันยังไม่จบครับ ต่อไปข้อ3ครับ คุณต้องเรียนรู้ว่ากำลังโฟกัสอะไร บางคนเนี่ยกำลังรุ่งอยู่กับการทำธุรกิจอาหารและมีเพื่อนชักชวนไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สุดท้ายครับล้มไม่เป็นท่าเพราะไม่ได้เชี่ยวชาญในธุรกิจนั้นดังนั้นครับจงโฟกัสธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่ตรงหน้าให้ดีเสียก่อน ต่อไปข้อ4ครับทำเงินให้เร็วแต่สร้างความมั่งคั่งให้ช้า ถ้าคุณอยากจะรวยเนี่ยคุณควรหาวิธีที่จะสามารถทำเงินได้ทีละมากๆและเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่อย่าข้ามขั้นตอนหรือหาทางลัดที่มันอันตรายเด็ดขาด ความรวยเนี่ยสามารถสร้างได้อย่างรวดเร็วครับแต่ความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆสร้างอย่างช้าๆคุณต้องผ่านการเรียนรู้และหาประสบการณ์มากมายครับจึงจะมีความสามารถพอที่จะรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ได้การรีบลัดขั้นตอนจะทำให้คุณสูญเสียมันไปสักวันครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าความรวยคืออะไรความมั่งคั่งคืออะไรความรวยคือคุณมีรายได้เยอะๆครับส่วนความมั่งคั่งคือเวลาที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่โดยไม่ต้องทำงานได้กี่ปียกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณมีเงินอยู่10ล้านบาทและคุณใช้ปีละล้านนั่นเท่ากับว่าคุณมีความมั่งคั่ง10ปี ถ้าคุณมีเงิน100ล้านแต่คุณใช้ปีละ10ล้านคุณก็มีความมั่งคั่ง10ปีแต่ถ้าสมมติว่าคุณสร้างความมั่งคั่งโดยการสร้างทรัพย์สินครับสร้างอสังหาริมทรัพย์สร้างลิขสิทธิ์สร้างหนังสือสร้างคอร์สออนไลน์สร้าง เว็บไซต์ต่างๆที่มันสามารถผลิตเงินให้คุณได้ปีละ1ล้านบาทแต่คุณใช้เงินปีละ 500,000 นั่นเท่ากับว่าเฮ้ยคุณก็จะมีความมั่งคั่งไปเรื่อยๆนั่นเองดังนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าความรวยความมั่งคั่งเนี่ยมันต่างกันครับ ต่อไปข้อ 5 ครับ คุณต้องหยุดรับคำแนะนำจากคนที่ไม่ได้มี mindset แบบคนรวย สิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันระหว่างคนรวยกับคนทั่วไปก็คือ คนรวยเนี่ยมีวิธีคิดแบบคนรวย และคนทั่วไปก็มีวิธีคิดแบบคนทั่วไปครับ คนรวยจะศึกษาเรื่องเงิน ดูว่าเงินมันไหลเวียนจากที่ไหนไปที่ไหน และจะทำยังไงถึงจะสร้างตะแกรงมาตักตวงเงินที่กำลังไหลเวียนอยู่ได้ ในขณะที่คนทั่วไปเนี่ยจะรอรับส่วนแบ่งจากคนรวยที่เป็นผู้สร้างตะแกรงอีกที แน่นอนว่าคุณจะไม่มีทางรวยได้จากการรอรับส่วนแบ่งจากคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น คนรวยเขาก็จะดูครับว่าเฮ้ย ตอนนี้เนี่ยลูกค้าต้องการอะไร เทรนด์เป็นยังไง คนกำลังบริโภคอะไรอยู่ ใช้อะไรอยู่ และเขาก็จะสร้างธุรกิจครับ ที่สามารถดูดเงินจากผู้บริโภคมาได้เห็นไหม เขาจะสร้างตะแกรงเพื่อเอาเงินที่ไหลเวียนอยู่เข้ากระเป๋าตัวเอง ส่วนคนทั่วไปเนี่ยก็จะไม่คิดแบบนั้นครับ คิดแค่ว่าฉันจะเรียนให้เก่ง เรียนให้สูง แล้วก็ไปทำงานที่ดีๆ เพื่อรอรับส่วนแบ่งจากผู้สร้างตะแกรงนั้นอีกที ดังนั้นครับ ถ้าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพูดคุยกับคนรวย สักวันคุณจะเข้าใจวิธีการสร้างตะแกรง แต่ถ้าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับคนธรรมดา คุณก็จะรู้แต่วิธีรอรับส่วนแบ่งจากคนอื่นนะคุณสังเกตได้เลย ถ้าคุณคุยกับคนรวยเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย วันนี้ตลาดเป็นยังไง ตอนนี้คนต้องการอะไร ตอนนี้เทรนด์เป็นยังไง ตอนนี้เงินมันน่าจะไหลไปทางไหน เฮ้ย เราจะไปสร้างธุรกิจอะไร ดักเงินนั้นไว้ แต่ถ้าคุณคุยกับคนทั่วไปเขาจะบอกแค่ว่าช่วงนี้เรียนอะไรต้องทำงานอะไร ต้องเรียนอะไรดีจบไปทำงานอะไร บริษัทไหนรับคน บริษัทไหนไล่คนออก มันจะรู้อยู่แค่นี้แหละครับ ต่อไปข้อ 6 ครับ คือเงินคือพลังงานที่เกิดมาเพื่อไหลเวียนครับ หลายคนเนี่ยหวาดกลัวที่จะใช้เงินครับ กลัวที่จะจ่ายเงินกลับไปยังระบบเศรษฐกิจ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าการจ่ายออกไปเพื่อซื้ออะไรบางอย่างมันมีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การซื้อเสื้อผ้าหรือความสะดวกสบาย ก็ให้จ่ายไปเลยครับ อย่าไปเสียดาย จำเอาไว้นะครับ จ่ายแล้วมีประโยชน์ ไม่ใช่จ่ายเพื่อฟุ่มเฟือยนะ ท่องเที่ยวแล้วได้ประสบการณ์ ได้ความคิดใหม่ๆ ได้ connection ใหม่ๆ ซื้อเสื้อผ้าดีๆ ที่ดูสะอาดดูดีใส่ไปเจอลูกค้าและทำให้เขาประทับใจ สามารถที่จะทำเงินกลับมาได้ ไม่ใช่ซื้อเล่นๆ เห็นอะไรก็ซื้อซื้อมาใส่2วัน แล้วก็เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า หรือว่าไปซื้อพวกหนังสือดีๆอ่าน ซื้อคอร์สเรียนดีๆ ที่ทำให้คุณเนี่ยมีทักษะการหาเงินเพิ่มขึ้นเนี่ย ถ้าแบบนี้เนี่ยจ่ายไปเลยครับ อย่าไปเสียดาย คนที่หวาดกลัวที่จะใช้เงินเนี่ย ถ้าคุณไม่จบด้วยการที่เงินไหลออกไปจากคุณเนี่ยเงินก็จะไม่ไหลเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณไม่จ่ายเงินออกไปยังไงสักวันน่ะมันต้องไหลออกไปอยู่ดีอ่ะ แต่เรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยจ่ายออกไปแบบไหนที่มันจะได้กลับมามากกว่า แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณจ่ายเงินไปจนหมดนะครับ คุณก็ควรออมเงินไว้สำหรับการลงทุนโดยเฉพาะตอนที่คุณอายุ 20-30 ปีเนี่ย เพียงแต่คุณอย่าหวาดกลัวที่จ่ายเงินออกไปมากเกินไปครับ เพราะว่าต่อให้คุณมีเงินในบัญชีสัก100 ล้าน แต่ไม่กล้าจ่ายเพื่อซื้อความสุข เงินที่คุณมีก็คงไม่ต่างอะไรกับเศษกระดาษ ข้อที่ 7 ครับ หาจุดสงบสุขของการใช้เงินให้เจอ คนที่ทำเงินได้1ล้านบาทต่อปี แต่ใช้เงินเพียง 500,000 บาท ย่อมรู้สึกสงบสุขมากกว่าคนที่ทำเงินได้ปีละ10ล้านบาท แต่ใช้เงินมากถึง9ล้าน5แสนบาท ถึงแม้ว่าส่วนต่างจะดูเท่ากัน แต่ 500,000 บาทของคนแรกสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นานกว่า 500,000 บาทของคนที่2แน่นอนครับ ดังนั้นครับ จงหาจุดสงบสุขของการใช้เงินให้เจอ จุดนี้จะเป็นจุดที่คุณจะได้ enjoy ชีวิตที่เงินมันซื้อให้ แต่ก็ยังรู้สึกสบายใจที่มีเงินสำรองในกระเป๋ามากพอ ข้อ 8 ครับ ความรวยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดว่าตัวเองสมควรได้รับเงินมากแค่ไหน ชีวิตจริงเนี่ยต่อให้คุณจะทำงานหนักแค่ไหน แต่ถ้าสมองคุณมันคิดว่าตัวเองเหมาะสมกับค่าจ้างแค่วันละ400คุณก็จะได้แค่วันละ400ครับ แต่ถ้าสมองของคุณคิดว่าฉันสมควรได้รับเงินเดือนละ1ล้าน ต่อให้วันนี้คุณได้ค่าจ้างแค่วันละ400เนี่ย สมองของคุณมันก็จะเฟ้นหาทุกวิถีทางในการหาเงินเพิ่ม จนกว่าจะได้เดือนละล้านครับ สมัยที่ผมทำงานประจำรับเงินเดือน 15,000 เนี่ยเฉลี่ยก็เดือนละ500ครับ ผมบอกตัวเองเสมอเลยครับว่า นี่ไม่ใช่เงินที่ผมสมควรจะได้รับ ผมสมควรได้รับเงินล้าน ผมสมควรได้รับเงินเดือนละล้าน นั่นจึงทำให้ผมไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ วันเสาร์อาทิตย์หลังเลิกงานทุกวันตลอดเวลา ผมจะศึกษาหาข้อมูลทดลองทำงานนู่นงานนี่งานนั่น ที่ทำให้ผมได้เงินมากขึ้นได้เงินมากขึ้น จนกระทั่งวันนี้ผมก็ได้เงินเดือนละมากกว่า1ล้านบาทจริงๆ คุณจะได้เงินเยอะแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าคุณคิดว่าตัวเองสมควรได้รับมันมากเท่าไหร่ครับ เพราะความคิดของคุณจะเป็นตัวกำหนดการกระทำข้อ 9 ครับชื่อเสียงเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นใหม่ไม่ได้ ในชีวิตจริงเนี่ยหากคุณเป็นคนรวยแล้วดันถังแตก คุณสามารถหาวิธีสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาใหม่ได้ แต่ชื่อเสียงเนี่ยถ้าคุณทำพังเมื่อไหร่ คุณจะสร้างมันกลับมาขึ้นใหม่ไม่ได้อีกแล้วครับ หรือถ้าจะสร้างใหม่ได้ มันก็ยากมากครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีความคิดที่จะหาเงินด้วยวิธีสกปรกหรือคดโกงแล้วก็ให้คิดไว้เสมอว่าชื่อเสียงของคุณมันจะพังไปตลอดกาล ซึ่งเราเห็นอินฟลูเอนเซอร์มากมายครับ ที่ตอนแรกเนี่ย มีชื่อเสียงที่ดีหาเงินได้มากมาย แต่พอไปยุ่งกับเงินบริจาคไปโกงอะไรก็ตามเนี่ย นั่นแหละครับ เขายังไม่สามารถกลับมาได้เลย เพราะว่าชื่อเสียงของเขาเนี่ยมันได้พังไปแล้ว เมื่อชื่อเสียงพังเงินในกระเป๋ามันก็พังตามครับ ต่อไปข้อ 10 ครับ คุณต้องกล้าถามคำถามยากๆก่อนจะร่วมงานหรือธุรกิจกับคนอื่น ถ้าคุณต้องร่วมงานกันเป็น business partner กับใครสักคนเนี่ยอย่ากลัวที่จะถามคำถามยากๆครับ โดยเฉพาะคำถามที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตส่วนตัว เพราะว่าการใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ยคือจุดสำคัญที่จะบอกว่าคุณจะไปต่อกับเขาได้นานแค่ไหน ถ้า partner ของคุณมีรถที่เต็มไปด้วยขยะเนี่ย คุณคงพอจะเดาออกนะครับว่าคุณภาพของงานที่ได้มันจะเป็นยังไง ข้อ 11 ครับ ระลึกไว้เสมอว่าโอกาสของคุณอาจจะกลายเป็นหายนะของใครบางคน มันจะมีบางโอกาสทางธุรกิจครับที่สามารถเปลี่ยนคุณไปสู่ความสำเร็จชนิดที่มีเงินล้นฟ้า แต่ก็อาจจะทำลายอาชีพของคนอื่นได้เช่นกัน ซึ่งมันจะนำมาสู่ความขัดแย้งแน่นอน ดังนั้นบริหารจัดการความขัดแย้งให้ดีครับ จำเอาไว้ว่าการที่คุณเลือกที่จะหยิบโอกาสนั้น ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นคนชั่ว ต่อไปข้อ 12 ครับ เงินจะไหลไปยังสิ่งที่คุณให้ความสนใจ ถ้าคุณเป็นคนรักสวยรักงาม เงินก็จะมาจากความสวยความงาม ถ้าคุณเป็นคนสนใจเรื่องเกม เงินก็จะมาจากเกม ถ้าคุณสนใจเรื่องไหน คุณก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ดังนั้นเลือกสิ่งที่คุณจะสนใจให้ดีครับ แล้วเริ่มเปลี่ยนมันให้กลายเป็นธุรกิจ อย่าสนใจแล้วเอาแต่เสียเงินให้มัน ต่อไปข้อ 13 ครับ ถ้าของที่คุณซื้อเกิดพังหรือหาย แล้วมันทำให้คุณหัวเสียไปเป็นเดือนเนี่ย แสดงว่าคุณยังไม่มีเงินมากพอ และไม่พร้อมที่จะซื้อมันครับ ต่อไปข้อ 14 ครับ ขีดจำกัดคือความแข็งแกร่งของคุณ การคิดนอกกรอบเนี่ยมันจะทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่น ยิ่งขีดจำกัดทางความคิดของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีโอกาสรวยมากขึ้นเท่านั้น เพราะคุณก็จะยิ่งค้นพบโอกาสที่คนอื่นไม่มีวันมองเห็น ข้อ 15 ครับ ความเร็วที่เงินจะวิ่งเข้าหาคุณ มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ ผมบอกเลยครับว่าการจะเก็บเงิน 100,000 แรกเนี่ย โคตรของโคตรยากที่สุดครับ และการจะขยับไปทำเงิน 1 ล้านแรกเนี่ยก็ยังคงยากมากๆอยู่ แต่การมีเงิน 10 ล้านแรกเนี่ยครับ มันจะเริ่มง่ายขึ้น เมื่อไปถึงระดับ 20 ล้าน 30 ล้าน 100 ล้านเนี่ย มันก็จะยิ่งง่ายและก็เร็วขึ้นครับ จากประสบการณ์ตรงของผมเนี่ยขอบอกเลยครับว่าเวลาที่ผมสามารถหาเงินได้ 10 ล้านบาทเนี่ยมันเร็วกว่าเวลาที่ผมหาเงินล้านแรกเนี่ย3 เท่าครับ กว่าผมจะได้ล้านแรกเนี่ย3 ปีนะครับ แต่ผมสามารถทำเงิน 10 ล้านบาทได้ภายในปีเดียวครับ เห็นไหมครับ ช่วงแรกเนี่ยมันเป็นช่วงที่ยากที่สุดครับ และคนส่วนใหญ่มักจะยอมแพ้ตั้งแต่จุดนี้ครับ แต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้และผ่านมันไปได้ หลังจากนั้นครับชีวิตของคุณก็จะมีเงินเหลือใช้แบบเหลือเฟือเลยครับ ต่อไปข้อ 16 ครับ การลงทุนเป็นสิ่งที่เอาเงินเข้าง่าย แต่เอาเงินออกยากครับ สมมุติว่าคุณจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ย การเอาเงินเข้าก็เพียงแค่ติดต่อเพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์นั้นนะครับ แต่การที่คุณจะขายเพื่อเอาเงินออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากกว่ามากครับ คุณต้องหาลูกค้า ต้องคุยเรื่องสินเชื่อเรื่องภาษีเรื่องกฎหมาย ดังนั้นครับ ก่อนจะลงทุนอะไรก็ตามเนี่ย ให้ถามตัวเองก่อนเสมอว่ามันยากแค่ไหนที่คุณจะเอาเงินออกมาจากธุรกิจนั้น ต่อไปสุดท้ายครับข้อ 17 ขยายเวลาความสำเร็จให้ตัวเองครับ จริงอยู่ครับหากคุณอยากรวยเนี่ยคุณควรหาวิธีทำเงินทีละมากๆ ให้ได้อย่างรวดเร็ว แต่การที่คุณคิดว่าจะเปลี่ยนเงินจากเงินแสนไปเป็นหลักล้าน 10 ล้าน หรือว่า100 ล้าน ภายใน 1 เดือน ครึ่งปี หรือว่าภายใน 1 ปีเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากครับ ดังนั้นครับจงให้เวลากับตัวเองสัก 3 ปี 5 ปีหรือ 10 ปี มันอาจจะนานหน่อยครับ แต่ความสวยงามของมันก็คือ ในแต่ละปีเนี่ยมันจะค่อยๆง่ายขึ้น เร็วขึ้น ตัวคุณเองก็จะค่อยๆเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น และนี่คือ 17 บทเรียนที่คุณต้องรู้ครับ และก็นำไปลงมือทำอย่างเคร่งครัด ถ้าคุณอยากจะเป็นเศรษฐีก่อนอายุ 30 เนี่ย ผมแนะนำให้คุณย้อนกลับไปฟังใหม่อีกครั้งนะครับ ฟังจนกว่าจะจำมันเข้าเส้นเลือดครับ เพราะถ้าคุณปล่อยให้ 17 ข้อนี้เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ความรู้ในตอนนี้ก็จะกลายเป็นแค่ความบันเทิง สุดท้ายชีวิตของคุณก็จะติดแงกอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจ Ther Founder Partner อย่างเป็นทางการของเพจสมองไหล ถ้าอยากอ่านบทความดีๆ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามเพจ Ther Founder ได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางนะครับ ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram และก็ TikTok และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆ ที่จะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าให้คุณทุกวัน และถ้าคุณอยากจะเรียนวิชาหาเงินออนไลน์แบบลงลึกถึงรายละเอียดแบบจับมือทำเนี่ย ก็สามารถติดตามได้ทางไลฟ์ของเพจสมองไหลทุกๆสัปดาห์นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าเนื้อหาในไลฟ์เนี่ยคือเนื้อหาที่ลงลึกและเป็นความลับ ดังนั้นเนี่ยผมจะไลฟ์จบและลบเลยทันที ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเนี่ย ผมแนะนำให้คุณแอดไลน์ไปที่ @สมองไหล และทุกครั้งที่มีไลฟ์ใหม่ ผมจะส่งแจ้งเตือนตรงไปยังมือถือของคุณทันที ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ที่ description นะครับ ก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนแล้วเข้ามาลุยด้วยกันได้เลย และพบกับสมองไหล Story ได้ใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมนาฟิตจากสมองไหลขอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ